ใครที่เป็นสายเทคนิคนะ ติดตามกันมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะสำหรับแผนในเรื่องของการเทรดการมุมมองต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกับพี่โจเลยค่ะ คุณกมลเดชชูจิตผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ทางเทคนิคหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ สวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีครับคุณไอ
สวัสดีค่ะพี่โจมาแล้วพี่โจเรามาอัปเดตตลาดกันค่ะ โอ้โห ตอนนี้เรียกว่าตลาด volume เนี่ยอยู่ที่value อยู่ที่ 38,000 ล้าน มันดูว่าดูน้อยไหมคะพี่โจ
ก็ถือว่า กลางๆครับแต่อาจจะค่อนไปทางน้อยนิดนึงเพราะว่า
อืม
ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันทรงตัวที่บริเวณ 50,000 ล้านต้นๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้มัน
ค่ะ
ใกล้ปิดแล้วแต่มันยังไม่ถึง 40,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ drop กว่า 50,000 ได้นะมันก็ทำให้ ดูเหมือนการขึ้นไม่ค่อยแข็งแรงมากนัก
อืม มันเลยเหมือนแบบการบวกวันนี้มันยังไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่ถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่อย่างน้อยที่สุดก็ตัวของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยพอมันเรียงตัวกันขึ้นมาแบบเนี้ย มันก็ จะยังเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยส่งให้ SET Index เนี่ยมัน ค่อยๆยก low แล้วทำ high ขึ้น
อืมค่ะพี่โจถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของตัวเทคนิคตอนนี้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นตัว Modify RSI MACD มันมีตัวไหนที่มันมีการบ่งบอกบ้างไหมคะว่าเอ้ย รอบเนี้ยเซ็ตมันจะเป็นการเบรกขึ้นนะไม่ใช่เบรกทางลงอะค่ะ
มีในส่วนของตัว RSI นะที่ผ่านมาเนี่ยตัว ถึงแม้ว่าตัวของ SET Index เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายมันเบรกได้นะแต่ในจังหวะที่มันมีการพักตัวเนี่ย
ค่ะ
RSI ไม่เคยลงต่ำกว่าระดับ 50 เลย
อ๋อ
นะก็ คือมันยังอยู่ใน bullish zone นั่นเองนะคือเวลาที่ RSI มากกว่า 50 เนี่ยถือว่า อยู่ใน bullish zone นะครับมีความ
ค่ะ
ที่จะไปทางขึ้นมากกว่าลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อ SET Index เขารักษาระดับแบบนี้ได้เนี่ย ทรงของการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็น sideway up อยู่นะและอีกจุดนึงที่อยากให้ติดตามคือ
อืม
MACD
อืม
MACD เนี่ยอยู่เหนือแกนศูนย์ก็จริงนะแต่ว่ามันต่ำกว่า signal line มาได้พักใหญ่ตอนที่ช่วงพักตัวนะแต่ถ้ามันกลับมาตัดขึ้นอีกทีนึงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็หมายความว่า ตัวของ ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันเริ่มที่จะมีการเร่งตัวขึ้นนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวพวก EMA พวกนี้มันจะเริ่มชันขึ้นมันจะเริ่มชันขึ้นแบบนะมันก็จะช่วย
อืม
เรียกว่าสร้างโมเมนตัมให้กับตัวของ SET Index เนี่ยมีการขยับขึ้นได้ต่อครับ
อืมอืมก็เรียกว่าตัว indicator เนี่ยยังคงอยู่ในโซนน่าลุ้นทั้ง RSI ก็ยังอยู่ในโซน bullish มากกว่าถูกไหมคะอยู่เหนือ50
ใช่ครับทีนี้ก็เหลือแค่
อืม
volume อย่างเดียวนะ volume ถ้า volume เนี่ยมันมา
<laughs>
confirm ด้วยมันก็เหมือนกับว่า confirm ครบทั้งหมดนะทั้งทุกมิตินะทั้งด้านราคาทั้งด้าน
ค่ะ อืม
ตัว volume การซื้อขายแล้วก็มี indicator เนี่ยมาช่วย confirm อีกทีหนึ่งนะมันก็จะมีภาพ
อืม
sideway up ค่อนข้างสมบูรณ์นะประมาณนั้นครับ
อืม อาโอเคอันนี้ก็เป็นแผนในส่วนของตัวเซตนั่นเองนะคะที่ รอแค่ volume SET เนี่ยรอแค่ volume อย่างเดียวเลยในส่วนของ TFEX ล่ะคะพี่โจ
TFEX ก็ จากที่เมื่อเช้านะที่ตีตัวของ
ค่ะ
กรอบเอาไว้ให้นะก็มันก็ยังเป็นแบบนั้นนะมันเป็นแบบนั้นก็คือ มันเป็นไปตามนั้นเลยคือมันลงมาตรงกรอบล่างพอดีเลยนะโซน810เนี่ยแล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมานะ
<chuckles>
ตรงนี้
ค่ะ
คือมันเป็น
อุ๊ยกรอบพอดีเลย
ใช่มันเป็นกรอบพอดีนะกรอบล่างพอดีเลยนะแล้วก็ ดีดตัวกลับขึ้นมามันก็ confirm ว่าตัวของTFEX เนี่ยยังเป็น sideway up อยู่นะยังเป็น sideway up อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ long ด้านล่างเนี่ยก็ยังเป็น จังหวะของการถือ long ได้อยู่นะเพราะว่า มันเริ่ม ดีดกลับแล้วก็เริ่มยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ด้วยนะรวมถึง indicator ที่ถอยลงมาเนี่ยเริ่มเรียกว่าเริ่มฟื้นขึ้นมานะเริ่มฟื้นขึ้นมา
ค่ะ อืม
แบบนี้มันก็จะช่วย เรียกว่ามั่นใจขึ้นในการถือ
ค่ะพี่โจคะอย่างตัว Modify Stochastic ตัว Indicator ข้างล่างกับตัว RSI ตัวไหนมันเร็วกว่ากันคะหรือว่าการที่มันไปคู่กันมันก็ดี อืม
จริงๆแล้วถ้าเป็น stochastic จริงๆจะเร็วกว่านะเพราะว่า
ค่ะ
ตัว stochastic เนี่ยมันเป็นการเทียบราคาปิดกับช่วงสูง
ระยะอืม
จุดสูงจุดต่ำในแต่ละวันนะ
อืม
มันมีช่วงของ lag time เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นการ เทียบช่วงถ้าเทียบช่วงของราคาปิดนะกับจุดสูงจุดต่ำถ้าสมมติว่าเกิดราคาปิดในระยะสั้นเนี่ยมันมีการเร่งตัวขึ้นเนี่ยไอตัวไอ
ค่ะ
stochastic มันจะขยับก่อนเลย
อืม
มันจะขยับก่อนกว่า RSI เพราะ RSI เนี่ยต้องดูว่าในช่วง
อืม
14 วันเนี่ย gain กับ loss เนี่ยอันไหนมากกว่านะถ้า gain มากกว่า
ค่ะ
RSI จะค่อยๆขยับขึ้นมา
อืมอืมอาอันนี้ก็เรียกว่า
ก็ จะไวกว่านิดนึงครับ
อ๋อเพราะเหมือนกับว่าเห็นตัว Modify Stochastic ของพี่โจเนี่ยมันหักขึ้นแบบหักแบบชัดเจนแล้วเนาะ RSI กำลังเตาะแตะๆตามมาถูก
เพราะว่าแท่งนี้ครับเพราะว่าแท่งนี้ครับราคามัน spike ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัว stochastic จะตอบสนองทันทีเลย
อา อันนี้ก็ ลองดูเครื่องมือนี้ได้ใครที่สามารถใครอยากเทรดเป็นรอบเร็วๆหน่อยอันนี้เป็นกราฟราย60นาที ถูกไหมคะโอเคอันนี้กรอบ60นาทีชัดเจนยังคงฝั่ง long
ใช่ครับยังเป็นฝั่ง long อยู่ครับ
ยึดฝั่ง long นะคะ 60 วินาที ยึด ฝั่ง long โอเค มีจุด stop loss ที่เท่าไหร่คะพี่
จุด stop loss ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มมองที่810เนี่ยไม่ควรหลุดลงมาแล้วนะเพราะไหนๆเนี่ยสามารถที่จะยืนได้แล้วคิดว่า810น่าจะเป็นฐานที่เริ่มยกขึ้นมานะเพราะฉะนั้น 810เนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ควรที่จะหลุดแล้วนะก็เป็นการถือ long นะ
ค่ะ อืม
มันก็จะเห็นว่าการที่เรา long ที่ด้านล่างในจังหวะที่มันลงมา test แล้วดีดกลับมาแบบเนี้ย ทำให้เรา เรียกว่า manage risk ได้ค่อนข้างดีเพราะว่าจุดที่เราซื้อไปนั่นแหละมันคือจุด stop loss มันก็คือ ถ้ามันเกิดผิดทางจริงเราก็เรียกว่าเสียหายน้อยมากๆ
ค่ะ เราวางแผนเอาไว้วาง stop loss ไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งตัวนะคะ ขอมาดูในส่วนของตัวเนี้ย พี่พูดตั้งแต่ตอนเช้าพี่โจ และไอก็แบบติดตามกันมาตั้งแต่ตอนเช้า
ครับผม
เพราะพี่โจบอกว่า เฮ้ยตัวเนี้ยมีโอกาสในการที่มันจะเป็นการลุ้น Turnaround นั่นก็อุ๊ยใครติดตามมาตอนเช้าจำได้ไหมจำได้ไหมพิมพ์มาตัวไหน แต่ว่าไอเห็นพี่โจพิมพ์มาแล้วครึ่งหนึ่ง
ถึงมา ทิ้งมาละครึ่งหนึ่ง
คืออะไรครึ่งหนึ่ง
ถ้าใครติดตามช่วงเช้าก็น่าจะรู้ว่าตัดต่อคำต่อได้
ต่อคำได้นะลุ้นกันนะเดากันมานะว่าตัวไหนอ่ะเดี๋ยวเฉลยเลยก่อนละกัน THCOM ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
พิมพ์มาจะครบตัวแล้วแหละเมื่อกี้นี้ ค่ะมันขึ้นต่อ ตามต่อได้ไหมคะพี่
ก็แบบนี้ก็ถือว่ามันก็คืออยู่ในมุมมองเลยก็คือตรงที่ว่า มันเริ่มที่จะเบรกกรอบในส่วนที่เป็น handle ขึ้นมา ตรง 10.4 เนี่ยคือถ้าวันนี้ปิดยืนเหนือได้เนี่ยมันมีลุ้นที่จะไปต่อครับ ก็โดยที่ใครที่ซื้อมาเนี่ยอาจจะสมมติว่าซื้อตามที่เราคุยกันตอนนั้นมันอยู่ช่วง10 บาทนะ ถ้าซื้อมาเนี่ยก็เป็นลักษณะของการถือต่อเพื่อที่จะลุ้นไปแถวโซน11แล้วก็ 11.6 ที่ได้พูดเมื่อช่วงเช้าครับ
มีคนตอบด้วย THCOM นี่แสดงว่าดูในเช้าจำได้นะคะ อันนี้ก็คือยังสามารถลุ้นในการไปต่อได้ ก็คือยังเป็นหุ้นในตัว top pick ที่เราจับตามองเลยถูกไหมคะพี่โจ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็น หนึ่งในหุ้นที่เรียกว่าก่อนหน้านี้ ไม่เบรก200 วันนะแล้วก็มีการ เรียกว่าเขาเรียกว่ามันเกิดกรอบสะสมในระยะสั้นนะ ในการ sideway ออกข้างไปแล้วสุดท้ายเนี่ยเบรกขึ้นมานะพอเบรกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็เป็นลักษณะของ continue ก็คือว่า แนวโน้ม เดินเป็นยังไงนะมันก็จะไปต่อหมายความว่าถ้าสมมติแนวโน้มเดิมเนี่ยเป็นขึ้นแบบนี้นะมันก็จะไปจะขึ้นต่อ
ค่ะ อันนี้ก็ตัว THCOM นะคะ Turnaround กันมาตั้งแต่ตอนเช้านะทุกคนลองติดตามกันได้นะ อันนี้อย่างที่ไอ้บอกว่าแบบเฮ้ยไอ้เห็นแล้วแบบตื่นเต้นตั้งแต่ตอนเช้าเพราะพี่ใช้คำว่า turnaround turnaround มันคือแบบไม่ธรรมดา turnaround อันนี้ขอสั้นๆเลยค่ะ มองว่า turnaround ไปขึ้นที่เท่าไหร่คะ
จริงๆอะมองไปตามแนว Fibo นะแนว Fibo เนี่ย จุดที่มีนัยสำคัญ ถือว่ามีนัยสำคัญเลยก็คือ 11.6 เนี่ย ก็คือโซน 50% นะก็คือจากที่มันลงมาเนี่ยจากยอดสูงสุดเลยกับต่ำสุดเนี่ย 50% คือ 11.6 นะ อีกจุดหนึ่งเนี่ยมัน 12.8 นะซึ่ง
ค่ะ
มันอาจจะไกลไปนิดนึงนะแต่ว่าเราสามารถที่ทำการบ้านไว้ในใจได้นะหมายถึงว่าเราวางแผนล่วงหน้าไปเลยนะถ้าสมมติว่า
ค่ะ
ใครเป็นคนแบบ เล่นซื้อถือรอบใหญ่ถือยาวอะไรแบบนี้นะก็
อืม
mark จุดเอาไว้ไม่ได้เสียหายอะไรนะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อาจจะดูเป้าสั้นๆทีละ step ไปก่อนเพราะว่า
เป็น
มันเหมือนกับว่าเราดูกราฟมันก็คือการ วางแผนล่วงหน้านะแล้วก็ค่อยๆดูตาม
ค่ะ
map ที่เรา เหมือนเราเดินทางนะเราก็ค่อยๆดู map ไปนะครับประมาณ
ค่ะ โอเคนี่ไอ้ปากกาตกเลยนะนี่THCOM นี่ <laughs> เรามาลุ้นเราจะทดเอาไว้ในใจตลอดเราจะตามไปกันกับพี่โจเราจะเกาะพี่โจไปนะทุกคน <laughs> โอเคค่ะพี่โจขอบคุณมากเลยนะคะ
นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็เรียกว่าพี่โจ